เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงนั้นนะหลังจากที่ไหว้ พระบรมรูปของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชที่เป็นพระบรมรูปที่ขณะที่ยังทรงพระผนวดอยู่นะครับ มีการจัดแต่งที่สวยงามนะครับ ประดับด้วยดอกสะแบงนะครับ เป็นพวงมาลาพวงมาลัยอุบะพวงมาลัยสวยงามนะครับ ตรงนี้ทั้งพุ่มอะไรต่างๆนี่สวยมากๆเลยนะครับ ก็มีโอกาสมีบุญได้มาไหว้พระองค์ท่านนะครับ ก็ไปต่อนะครับเราจะไปดู เขาเรียกว่าเป็น อะไรนะสีสันของบุรีรัมย์นะสีสันของบุรีรัมย์หรือว่า Colors of บุรีรัมย์นะครับ เราจะไปดูเปิดภาพมานะครับด้วย หมอนขิดขนาดใหญ่เลย อันนี้เรียกว่าเป็นหมอนขิดขนาดใหญ่ ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่ดอกสะแบงที่เขาประดับตกแต่งนะครับ ยังมีการสานข้างบนนะครับยังมีการสานไม้ไผ่ที่ประดับลวดลายสวยงามประณีตจริงๆนะครับ ถ้าดูใกล้ๆนะครับ ผมเคยเห็นเฉพาะแต่ว่าเขาลงให้จริงๆ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ พอมาดูเนี่ยเห็นความละเมียดละไมของหมอนขิดอันใหญ่นี้นะครับ ก็เป็นซุ้มทางเดินของ งาน Colors of บุรีรัมย์ซึ่งผ่านไปแล้ว แต่ก่อนนะครับตรงนี้นะครับดอกสะแบงเนี่ย จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงสดเลยนะครับ เป็นดอกสะแบงที่อยู่ตามทุ่งนาเอามาประดับเป็น Colors of บุรีรัมย์ของเรานะครับ งานเพิ่งจะผ่านไปนะครับ อันนี้ก็พอเข้ามาในซุ้มนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีการประดับตกแต่งด้วย ดอกสะแบงนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆแล้วก็แม้แต่โคมไฟข้างบนนะครับ ก็ยังมีการ ประดับตกแต่งด้วยดอกสะแบงนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เขาบอกว่าใช้ดอกสะแบงในงานนี้นะครับ มากถึง 11 ล้านดอกนะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดกัน <laughs> ไม่รู้มันเขานับหรือเปล่านะครับอันนี้สวยงามมากๆนะครับ ก็จะมีนะแต่ละห้องนะครับในหมอนขิดเนี่ยนะครับ แต่ละห้องก็จะมีเป็นโคมไฟแบบนี้นะครับ มีการประดับดอกสะแบงข้างใน และข้างนอกก็จะสานเป็นไม้ไผ่นะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้ 1 2 อันนี้ห้องที่ 3 นะครับ ก็ตกแต่งแม้แต่โครงคานอะไรต่างๆนะครับ ก็ดอกประดับด้วยดอกสะแบง ดอกสะแบง ตอนนี้เริ่มออกเป็นสีส้มสีน้ำตาลแล้วนะครับ แต่ก่อนมันจะแดงสดแบบเป็น Colors of บุรีรัมย์จริง แต่ผมมาในเวลาที่ มันช้าไปนิดนึงนะครับ ซึ่งในหมอนขิดอันใหญ่ที่ประดับด้วยดอกสะแบงมากมายถึง 11 ล้านดอกรวมถึงซุ้มข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีซุ้มเป็นโคมไฟข้างบนนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 ห้อง 4 ซุ้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามากลางคืนเขาประดับตกแต่งด้วยไฟยิ่งสวยเลย ตอนนี้ผมมาช้าไม่ได้มาในงานนะครับ เราก็ได้ชมดอกสะแบงแบบเป็นสี สีแบบซีดๆนิดหนึ่งนะครับไม่ได้แดงสดเหมือนที่ผ่านมานะครับผ่านจากซุ้มของหมอนขิดอันนี้นะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมของอีสานใต้เราเนาะแมนหมอนขิดแล้วก็อีสานเหนือบางก็อีสานนะเนาะทั้งหมดก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆกลับมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเอ๊ะทำไมพูดถึงหมอนขิดยังไงนะครับ ที่บอกว่าเป็นหมอนขิดนะรูปลักษณะเป็นหมอนขิดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเป็นลวดลายของสามเหลี่ยมเนาะข้างในก็สวยงามอย่างที่ผมว่าไปนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวให้กล้องมาทางนี้นะครับ อุ้ย เกือบ จะตกนะครับ อันนี้นะครับเป็นหมอนขิดขนาดใหญ่นะครับประดับด้วยดอกสะแบงนะครับเขาบอกว่าทั้งงานเนี่ย11 ล้านดอกนะครับ11 ล้านดอก 11 ล้านดอกด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ ในงานColors of Buriram นะครับหรือว่าสีสันของบุรีรัมย์ก็จะมี ซุ้มตรงนี้นะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซุ้มตรงนี้เขาบอกว่ามีการประดับตกแต่งด้วยดอกสะแบงนอกจากซุ้มหมอนขิดที่ว่าไปแล้วนะครับก็จะมีซุ้มประตูตรงนี้ซึ่งเป็นซุ้มประตูที่ สวยงามมากๆแล้วก็ ยิ่งใหญ่ด้วยโครงไม้นะครับที่เขาทำขึ้นมาเป็น เหมือนกับเป็นกำแพงนะครับเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของ ปราสาทสายฟ้านี่แหละนะครับลักษณะเดียวกันเลยแล้วก็มีซุ้มประตูทางเข้าทำด้วยไม้ไผ่นะครับแล้วก็ประดับด้วยดอกสะแบงนะครับที่มีความสวยสดงดงามประดับตกแต่ง ลายล้อมรอบข้างนะครับและตรงกลางเนี่ยต้องบอกว่านอกจากจะมีความสวยงามทั้งสองด้านนะครับซ้ายขวาที่ประดับด้วยดอกสะแบงสีแดงสดแล้วตอนนี้มันซีดเนาะมันหลายวันหลายเป็นเดือนมาแล้วนะก็ข้างหลังก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับซุ้มประตูที่บอกว่าเฮ้ยเราต้องมาสัมผัสให้ได้นะครับว่าซุ้มประตูตรงนี้มัน เป็น ซุ้มประตูที่เขาประดับด้วย ดอกสะแบงทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับทั้งข้างๆแล้วก็ข้างในนะครับคือเขาประดับด้วยดอกสะแบงทั้งหมดแล้วก็ยังจัดแสดงอยู่ณขณะนี้ถึงแม้ว่าดอกสะแบงของเรายังไม่ได้สีแดงสดเหมือนกับตอนช่วงเริ่มงานเปิดงานนะครับตอนนี้เริ่มซีดแล้วแต่ความสวยงามความกลิ่นไอของความเป็นดอกสะแบงความเป็นอีสานของเราซึ่งยกระดับความเป็นอีสานขึ้นมาสู่สากลที่สวยงามแบบนี้ได้เนี่ยนะครับก็ยังคงสวยงามอยู่อยากจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับมาสัมผัสใกล้ๆกับ ดอกสะแบงเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับ สวยสดงามแล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้ามาในมิตินี้นะครับ ทะลุมิติผ่านเข้ามาข้างในนะครับ ดอกสะแบงสวยๆทั้งสองฝั่งมาทางนี้ด้วย <laughs> สงสารตากล้องจังเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะทะลุมิติผ่านเข้ามา เห็นเป็นนะครับปราสาทสายฟ้าข้างหลังซึ่งแต่ก่อนเขาเคยเป็นสีน้ำเงินนะตอนนี้ปรับเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปราสาทสายฟ้าของสนามช้างอารีนาบุรีรัมย์ในวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ เห็น บรรยากาศทั้งหมดนะครับพอเราเข้ามาทะลุมิติผ่านเข้ามาเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็คือเรียกว่าเป็น สีสันของจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่า Colors of บุรีรัมย์นะครับที่ก็จัดงานที่ผ่านมานะครับ ก็โชว์ความสวยงามความสดใสความอลังการ ความเป็นสีสันของอีสานได้อย่างลงตัวที่สุดนะครับ แล้วก็ยังจัดแสดงให้เพื่อนๆได้มาชมกันนะครับใครที่มีเวลาหรือไม่ได้มาในงานเหมือนผมก็เหมือนกันไม่ได้มาในเวลาเนาะในวันงานก็มาชมดอกสะแบงกันได้ซุ้มดอกสะแบงสวยๆม้วนขิดดอกสะแบงสวยๆโคมไฟดอกสะแบงสวยๆ11 ล้านดอก แล้วก็กำแพงดอกสะแบงสวยๆ11 ล้านดอก วันนี้ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ